Animal Speak
อันนี้ก็จะตัวน้อย
ตัวเล็กหน่อย
นะตัวเล็กนิดนึงอ้าวนวลให้พี่ป๊าเขา ชื่นชมหน่อยสิ
ฮะ
โอ้โห
นี่เป็นไง
ฝ่ามืออ่อนไวเลยเนี่ยโดนเมือกแล้วเนี่ย
ฝ่ามือ
ตัวนิดเดียวเองนี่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 ใหญ่กว่าอีกปาร์ค
ไหน
เนี่ยเดี๋ยวหมอหยิบให้โอ้ยยังมีเมือกเลยนี่มาร์ค
เห็นไหมแล้วมีเมือกติดอยู่ที่ปลายเท้านี่เห็นเปล่าแต่เมือกนี้ไม่ใช่นะเนี่ยเป็นแป้งนะระวัง
เมือกที่ตรงนี้ใช้ไม่ได้ครับ
เนี่ยดูสังเกตเห็นไหมมันจะเป็นข้นๆเป็นแป้งชัดๆเลย
ครับ อ๋อครับ
อันนี้นะถ้าแป้ง
เกิดจากอะไรอะครับ
อ้าวก็เป็นสารเพื่อให้มันเดินได้ไงไหลไปได้เนี่ย
อ๋อ
แต่แป้งเนี่ยมันจะมาทาหน้าได้ไหมแป้ง
ไม่ได้
ไม่ได้อุดเลย
อืม
สิวขึ้น
ใช่
ใช่ไหมแต่ในเมือกที่ใช้ได้อยู่ตรงนี้เนี่ยเนื้อเยื่อของหอยทากความสำคัญอยู่ตรงนี้นั่นละ
นี่ฮะ
เนี่ยแมนเทิลละเมือกละเอียดจะอยู่ตรงนี้
คือต้องเป็นเมือกตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ต้องเป็นตรงนี้เท่านั้น